กี่ยวกับPrice Action สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับเชิญครับ
พอดีมีคำถาม มันเคยเกิดกรณีที่แบบว่า price action ใน time frame ย่อยหรือ time frame เล็กแบบ H1 ทำ price action กับตัวแต่ H4 ยังไม่สร้าง Day ยังไม่สร้าง Week ยังไม่สร้าง อย่างเงี้ยเราควรมองว่ามันทำ
เรา
price action สำเร็จไหม
ไม่ครับไม่ครับ ถ้าเราเล่นที่ H1 เราจะต้องไปปิดที่ M15 M30 ถ้าเราเล่น H4 เราสามารถเล่นได้ทั้ง H1 M30 M15 M5 ได้เลย เพราะฉะนั้นพยายามดู Price Action จาก Time Frame ใหญ่เป็นหลัก เพราะว่ามันแข็งแรงกว่า Time Frame เล็ก ไม่งั้นอย่างนี้ที่ผมบอกโอเค ไปเล่น Time Frame M1 สิ M1 สร้าง Price Action กระจายเลย กล้าเล่นไหม
อ๋อไม่ละครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบอยู่แล้วว่า ถ้าเราไม่เล่น M1 ก็แปลว่าเราต้องเล่น Time Frame ที่ใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งใหญ่ของเราก็คือ H4 เนาะ
ครับครับ
H4 ขึ้นไป โอเคนะ
ครับครับเข้าใจครับ
ต่อให้ H1 สร้างสำเร็จสุดท้าย ถ้า H4 ไม่สำเร็จ แล้วยังไง สุดท้าย H4 ก็ทำลาย H1 อยู่ดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เรียนไปเทรดไป ทำความฝันให้จริง สู้ไปด้วยหัวใจและความเชื่อมั่น